nóng bay này na, hả? nóng bay này na, bay nấy na, lục bay nấy. Hôm nี้, hả? chứ ับสวัสดีค่ะดาลิ้งไดอรี่ค่ะเออวันนี้นะคะดาลิ้งก็กำลังพาลูกนะคะมาแจ้งเกิดนะคะตั้งแต่ลูกคลอดมา5เดือนกว่าแล้วนะคะ เพิ่งได้คิวแจ้งเกิดนะคะก็รอนานมากเลยนะคะเพราะว่าโควิดนะคะมันแล้วแต่สถานที่นะคะบางสถานที่เขาก็สามารถแจ้งเกิดได้เลยแต่ว่าสถานที่ท,ที่ที่ลูกเกิดเนี่ยนะคะยังไม่รับแจ้งเกิดนะคะกว่าจะรอคิวแล้วก็กว่าจะได้คิวมาก็นานพอสมควรนะคะลูกเลยมาห้าเดือนกว่าแล้วนะคะเพิ่งได้คิวนะคะซึ่งเรามีนัดทาง ออฟฟิศ uh, นะคะคืออสิบเ1ดโมงนะคะสิบเ1ดโมงครึ่งเนาะตอนนี้ก็สิบเอ็ดโมงเกือบสิบนาทีแล้วนะคะเฮ้ยลหรออีชีไว้ก่อืมชียะเวกชียร์เวก now ตื่นแล้วตัวเล็กตื่นแล้วดาลิมาพูดเรื่องอันนี้นอันนี้กว่า เอกาสารนะเอกาสารที่ต้องแจ้งเกิดอขอสัญชาติอังกฤษนะคะมีอะไรบ้างนะคะเออมีเอกาสารนะคะแปตรงนั้นแดดดิไอติ้งมีอะไรเอกาสารที่ต้องขอสัญชาติอังกฤษนะคะของลูกนะคะมีอะไรบ้างเดี๋ยวดาลิงมาบอกคร่าวๆกันดีกว่าว่าเราต้องเตรียมอะไรกันบ้างนะคะก็มีพาสปอร์ตของ คุณพ่อแล้วก็ของคุณแม่นะคะมีใบเกิดของพ่อนะคะแล้วก็มีเขาสูทแ็กใช่ไหมก็เกิดเป็นบินต่างๆนะคะที่เรามีแล้วก็มีใบทะเบียนสมรสของทั้งคู่ใบเปลี่ยนนามสกุลน,นะคะแล้วก็มีอะไรอีกอะถ้าจำไม่ผิดแค่นั้นแหละใช่ไหมน่าจะแค่นั้น ค่ดาบายๆเดดดี้เบลล์ s อน y o u soon โอเคนะคะเขาอนุญาตให้เข้าไปแค่คนเดียวนะคะเบบี mm ้ hmm. ไม่ต้องนะคะเขาบอกว่าเบบี hmm. ้ไม่ต้องอ่ะเดี๋ยวจะลิงพาลูกนะคะไปเดินเล่นแถวแถวนี้รอแดดดีกันนะคะเดี๋ยวลิงพาไปเที่ยวแถวนี้นะว่า oh, mm hmm. มีอะไรบ้างอ mm hmm. ่ะไปไปเที่ยวกันไปเที่ยวกับมามี่มเที่ยวกับมามีนะ mm hmm. อ่ะอ่ะไปะ เดินไปพักไปดูพักกันว่ามีอะไรบ้างอันนี้สนามเด็กเล่นชิอ้ Now we look. Oh daddy, daddy daddy, daddy, daddy. Hello daddy <laughs> That's so quick, are you feeling it now? Oh that's so yeah, quick. No, don't move the car. Okay dookie. Oh clean the council car Oh okay. No int. Have just that. there's no one queuing there. There's no one right? queuing, so just, just go okay. <laughs> <laughs> you just open that door there and you just I see. Yeah. Would you have a Yes, please. Anything else? That's it, thank you. What daddy got? Cup of tea. Cup of tea, and mommy got hot chocolate. And then hot chocolate. So... Hello, mate. นี่นะคะ order, mm. <Baby> คดัลลิงออเดอร์บราวนี่อืมเบบดีกินไม่ได้ลูก <laughs> mm, อร่อยแบบ mm. Where are we going next Daddy? Home we going home All right, look at Okay. we'll something else. look right, โอเคเดินทางต่อนะคะก่อนกลับบ้านเราแวะดู What is it What is called เดี๋ยดิ Howton House Howton House นะคะเป็นบ้านเก่าแก่นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเป็นยังไง Stevie Ah yeah b a b y day <laughs> โอเค okay, let's go baby d e a where are you going เหนาไหมลูกนี่นะคะเขาทันเขานะคะซึ่งสร้างเมื่อ ทศวรรษที่สิบเ t t h century is that correct uh, in King James. s i n 1 i f t n บ่ายคิงเจมม์ one เดี๋ยวลิงพาไปดูนะแวะพาไปดูบ้านหลังนี้นะคะสร้างขึ้นเมื่อคอ,อ,อสอหนึนะคะก็ประมาณ400ปีมาแล้วนะคะ โอ้หเก่าแก่มากเลยอ่ะไปดูกันนะคะโอเคดัน okay, ด mm ิชาววีให้เปนลูกอินไซด์เดี๋ยวมาดูข้างในนะว่าเป็นยังไง <c oughs> <c oughs>